ดูแล้วอย่าลืมกดซับด้วยนะ
เฮ้ยดูครับโอ้โหแก๊งสามสาวนี้นะครับ
พี่ฟ้า
มึงจะเรียกทำไมไม่เคยเรียกชื่อหัวโอ้โหแก๊งสามสาวขยันมากเลยครับ กว่าจะขยันได้ขนาดนี้ คุณป้าเฉ่งไปเยอะครับผม คุณป้าก็กินสบายใจเฉิบเลยครับโอ้โห แอะแอะดิ หน้าตัวอะไรวะเนี่ย
นี่มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ฟาดเนี่ยฟาดวนไป3 รอบแล้วไม่รู้มันจะออกไม่รู้มันจะไปทิ้งทางไหนนะครับฟาดอยู่แค่กองเดียวเนี่ย วนรอบ รอบบ้าน3 รอบไม่รู้มันจะไปทิ้งไหนเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย เยินอ่ะเยินหาย เยินหาย โอ้เยินเลย หมด คุณป้า คุณป้าอร่อยไหมอ่ะคุณป้าหลบปุ๊บเลย ใครมาแล้ว โอ้โหสามสาวดู ช่วยมันหน่อยได้ไม่รู้มันจะไปทางไหนเหมือนกันนะมันฟาดบ้านเนี่ยนะไม่รู้มันจะไปทางไหนมันอ่ะโอ้โห
ไม่เอาอ่ะพี่ต้ามายกใส่ฉันเอ้ย
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ยกค่ะยก
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เอาเลยอ่ะ
สามสาวแม่
โอเคโอเคโอเค
ครับ ฟาดไปฟาดไป
ว่าโยนให้
เออฟาดไปฟาดไป นายเยินให้มาที่เยิน
หายแล้ว พี่หวานข้างหลังเลย
โอ้โห
ผ้าอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยโดกดิกูมาวันเดียวใช้กูเลี้ยงบ้านเลยวะ
กรรมของกู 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 กรรมของกู
บอก
โอเคเลย
อ่ะอ้วนฟาดไป ดูสิจะถึงแล้ววะ ต้องรู้ว่า ฟาดไป ฟาดไปสิโอ้โห
ผ้าที่ไม่ใช้อยู่ตรงไหน บอกว่ามันสกปรกว่า แล้วทอง20
อะไรแก มาอยู่บ้านเขากินบ้านเขายังมาข้อตังเขาอีกอะไรวะเฮ้ย โอ้โห นะครับผม
ตลกอ่ะ
แก๊งสามสาวครับเยินเยินไปไหนเยิน ไม่ต้องพูดหรือว่างั้น เนี่ย วนสามรอบเนี่ยมันได้แค่เนี้ยขยะ นี่เขาดีเขาไม่ให้ฟาดจากใหญ่อะ
ไม่ได้แต่ฟิลเตอร์ให้มันอ่ะ
เมื่อไหร่เนี่ยไม่ได้ใส่
นาน ไม่จ้าถ่ายกล้องสด
ด นสดจ้า ดนสดเลยจ้า
มันใช่เวลาแดนไหมอี
โอเคเลยค่ะ
แหมไอ้ฟิลเตอร์ช่วยมึงไม่ได้หรอก
พี่หวานพูดแรงอ่ะ อ๋อ นี่คือแบบให้เสด็จปะ
แบบดีมสดเลยอะอย่างเงี้ย เมื่อไหร่มันจะฝาดเสร็จเนี่ย เออ เออ โอ้ โห โห แล้วลมก็พัดเข้าบ้านเหมือนเดิม ข้าวเบี่ยงมัน เฮ้ยเย็น
หลุดอ่ะ
เป็นผู้มองที่ดีมากเลยยืนมองเป็นแถวเลย
ใช่
โอเคครับโอเคหน้าค้าอย่างเงี้ยป่ะ
โอเคนะคะ เจอกันสักแป๊บนึง
เบื่อกูตรงไหน
อะไรนั่นน่ะ
พี่หน้าตาดีสุดแล้ว ไอ้ลิงหลอกเจ้ากูจะให้แม่มึงดูคลิปนี้
อย่าเลย
กูจะเอาไปประจานให้เพื่อนมึงดูให้หมด
บรรลัยแล้ว
อย่าเลย
กูเป็นคนอย่างนี้นี่แหละ เดี๋ยวเสร็จกาแบบมันไป
รอไม่เท่าครึ่งหนึ่งหรอก
ไปดู ไปดูยายคน ยายคนเสร็จแล้วพอดี ไปดิ ขอไปเอาติ๊บเอาติ๊บ
ไม่ควร เสร็จแล้ว50 บาท
เกี่ยวอะไร
ไม่รู้ ไม่รู้ ดูอะไรดิ20 บาทค่ะ20 บาทค่ะพี่ โดนแน่
ฟาดยังไงป้าต้องมาฟาดซ้ำเนี่ยฮะ
ลากมากเลยคน
ห้าอะไรห้าอะไร
โอ้โหดูดิ ฟาดยังไงขยะมึงเหยียบขยะไปแล้วนะไอ้อ้วน
นี่ขยันถ่ายจังเลยอะ
ฟันออกแล้วอะ
พี่บาส
โอเคนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของเรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดติดตามกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ